ชิบ
หรือได้ไปเกย์กันทั่วหน้าแน่
ไปก่อน
เราจะแบนตัวอะไรดีฮะ
พวกเองจะแบนตัวเชียอะไรก็แบนเลย
อ่า แบนชาโดว์เกลียดหน้ามัน
หรือ หรืองดออกเสียง อืมแอนถ้า พวกถ้ากูเห็นพวกมึงจูไอไอวี่ไม่ได้ เดี๋ยว รู้สึกว่ากูจะจูไอวี่ไม่ได้หรอ เอ้ยแต่ว่าฮันเตอร์แบนตัวที่ แต่ว่าไอวี่เดี๋ยวเชี่ยแมน
แมน
แมน
ไอ้เพื่อนมาอย่างตึงเลย เพื่อนจะกินท้องแบบมาเราเรามาแมน
แมน
โคตรโยนเกม
ก็มี ก็มีเฮียคนเดียวนี่แหละที่โยน
ผมเอาจูกร้อยเปอร์เซ็นต์มาครับ
ไอ้ สรุปไม่ได้จุกสรุปไม่ได้จุก เจ๊เจ๊กดตรงนี้ไม่ก็ตรงนี้กดสองตัวเนี้ย
อ่ะตรงนี้ ผมเอาจูกร้อยเปอร์เซ็นต์มาครับ
ฉ่ำเกิน
ผมจะมาแม่นะท่านผู้ชมทุกคนดู
น้ำหอมโดนแน่
โชคดีมันไม่ มันไม่เกิดข้างๆผมฮะ
โอ้ยเรามีบริการปกป้องคุณอยู่
เรามีบอดี้การ์ดตั้งสองคน เขาเป็นองครักษ์ปกป้องเรา
เออ
ผมจะไปแม่นให้ทุกคนดู
แม่น
แม่น
แม่นอ้าวกระจกแตกไว้ไว้ โอ้เชี่ย
เรามาดูกันว่าฮันตานี้เป็นตัวอะไร โอ้ว้าว อีทากวา
เอ้ยเห็นรู้ได้ไงอ๋อเออว่ะเชี่ยทนายนี่ว่ะ
<laughs> มันมันไปหาใครวะ
ลืมไปว่า
มันไปหาใครวะ เอิ่ม นักกีไม่ก็น้ำหอม แต่น่าจะนักกี มั้ง
โอเค งั้นปั่นได้สบาย
มันได้สบายครับ
เชี่ยแม่ พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มทนายไม่โดนไม่โดนเจอคนแรกว่ะ
แล้วผมเอาจูร้อยเปอร์เซ็นต์มา
รู้สึกว่า ชิบหายอ่ะ คืออย่างน้อยต้องให้เพื่อนล้ม เพราะว่าได้เองล้มมันกูจุดไม่เป็นจริงๆ
อือหือ
บิง บิง นี่นะครับ ทำไมเขาไม่อุ้มอ๋ออุ้มอ่ะโอ้
เครื่องไวเครื่องไวปั่นปั่นต่อแป๊บ เราตัวปั่นเราต้องปั่นเราห้ามไปช่วยเพื่อน
แน่นอน
ตอนนี้ชิวๆครับ
อย่า ชิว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 
ให้เขาช่วยกันไป เราก็ทำหน้าที่ของเรา
ถูกต้อง
ถั่วต้มให้สุด อ้าวเรียบร้อยกลับน้ำหอมไม่ทัน
อืมเออระยะห่างเยอะอยู่เมื่อกี้ เออ กูต้องไปช่วยใช่ไหมนะ
แน่นอนครับ น้ำหอมเหมือนจะปั่นไปปั่นเครื่องอันนี้หรือเปล่า หรือเปล่าหรือมันจะไม่ช่วย คือยังไง
มาถอดรหัสให้เสร็จโอ้ยมึงจะไปช่วยอยู่เหรออยาอยาอยา
อย่าเลยฮะ โยนเกมขนาดนี้ เกาะเลยฮะ เป็นปิง เป็นปิงซะ
ก่อนอยู่ ต้องรีบอันเนี้ยเมื่อกี้
จงปกป้องเพื่อนด้วยชีวิตของเจ้าซะ
ครับ โอ้ยกูต้องวางกูต้องวางอ่ะเพื่อน
สวมวิญญาณลักกี้กายแป๊บ
น้ำหอมปั่นอยู่น้ำหอมปั่นอยู่
อืม น้ำหอมปั่นอยู่ เขาช่วยอะไรไม่ได้ด้วย
เอาเฮียลงมาไม่ทันสัตว์เอ้ย ควายกู จบละ ปั่นน้ำ
เดี๋ยวไปช่วยดู เดี๋ยวไปช่วยดูเครื่องไปประตูเลย โอเค ช่างเถอะไป
เชี่ยกูเลยเหรอเวอร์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 
ช่างเถอะเถื่อน เขาเขาเปิดประตูอยู่ตรงบ้านเล็กแล้วกัน
ไปไปไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เพื่อนจูอยู่เพื่อนจูอยู่โอกาสเสมอเยอะอยู่
นี่ฮะ เปิดประตูบ้านเล็ก ว้าว บิงไปแล้ว โอเค เรารอดสอง
บิงไม่ใช่บทบิงเหรอ
อืม เมื่อกี้เพิ่งใช้บิงไป
อ้าวไม่อกี้ไม่เห็นทักข้อความปาปาปารีบบอก
รีบบอกรีบบอก
โอ้ไม่น่าวางกระดาษน่าเกลียดเลยก่อนหน้านี้กูวางนี่กระดาษน่าเกลียดชิบหาย
รอดสอง สยองขวัญ
เฮ้ยเพื่อนจุกตึงเพื่อนจุกตึง
เพื่อนจุกตึง เพื่อนจุกตึง
ไปไปกันต่อ
ไปกันต่อ
Speed run Let's go ชวนเธอมาขยับครับ in my zone This is time จะไม่มีอารมณ์
ว้า ว ว้าว สุดยอด เป็นเพลงที่เพราะที่สุดเท่าที่เคยฟังมาเลย
เพลงอะไรต่อวะ
Let's go
ชวนเธอมาขยับครับ in my zone แป๊บนึง
รู้สึกเหมือนเราเริ่มนอกเรื่อง
เดี๋ยวนะกูลืมท่อนกูลืมเนื้อเพลง Oh my god เดี๋ยว This is
ไม่เป็นไร
เราก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต
ตอนนี้เราต้องชนะ
ใช่ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้ชอบการเอาชนะหรอกนะ แต่ว่าเรื่องอะไรกูต้องแพ้
<laughs>
จะแบกตัวเชียร์อะไรก็แบกเลย
อืม
มันบอกเสียงถึงก็โยเปลี่ยนเป็นไอวี่อันนี้คือการเข้าสังคมมีแต่คนเมียสาวน้อย
ไม่ชอบหน้าชาโดว์มานานแล้ว
ก็ไม่ชอบเหมือนกัน ไม่อยากมองหน้า
เราเจอคนเดิมปะ
จะไม่
หรือว่าไม่ใช่ ว้าว
อะไร
ก็คุ้นๆนะ
ไม่น่าใช่คนเดิม
ก็คุ้นๆนะ แต่ไม่น่าใช่หรอกมั้ง
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เรามีตัวซับ เรามีตัวซับสองตัว เพราะฉะนั้นเราต้องมีตัววิ่งนี่ครับ แม่น เอ้ยล้อเล่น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 ครับ
โอ้โหนี่แหละทีมเนี่ยทีมที่ฝัน
เล่นตัวอะไรดี
โปรดใช้วิวิจารณญาณวิจัยจักรยานในการรับชม
เออ เอา เอาอันนี้แล้วกัน เมอร์เซน ขอโทษครับที่เป็นคนหลายใจ
ตึงตึงตึงจัดตึงจัด
ตึงจัด ตึงจัด
โมเสไปกดตรงกลางเลย
ได้ครับ ได้ครับท่าน ผมปกป้องท่าน
อุ้ย
ผม ผมปกป้องท่านทั้งสามเองครับ
เย้ เปิดเพื่อที่จริงใจตบมือทุกคน
ผมจะปกป้องทุกคนเอง
ไอ้เหี้ยมึงเหลือช่องโหว่ไว้ตรงนี้มันจะดีเหรอวะ
เอ้ย สุดยอด สุดยอด เราปกป้อง เอ้ย จริง แล้ว แล้วแบบเรามากองกันอยู่ฝั่งเนี้ย ก็ อะไรวะ
ไม่นี่
โอ เอ็ม จี
ไม่ไงคือไม่อยากแบบถ้าอยู่ตรงบนหัวนายอีฟอะคือกลัวว่า hunter อะจะไปอยู่ตรงแบบเออตรงกลางระหว่างเซอร์คือเดินไปไหนก็เจอแต่เซอร์อะ
แต่แต่เจ๊ไออันนี้มันเดินไปไหนก็เจอแต่เธอจริงๆนะเรามากองกันอยู่ตรงเนี้ย
ก็นั่นแหละประเด็นพวกมึงจะกองเหี้ยอะไรกับตรงนี้นี่
เออจบละ
จบละ
เออช่างมันเถอะเราเราเราเล่นฮ่าฮ่าขำๆ
แต่เพื่อนเขามาไม่ได้มาแบบขำๆมาเลย
หลังแมทหลังแมทเพื่อนเพื่อนหลังแมท
โอ้ยฉ่ำเกิน
skill ปากดี อู้ ห้องวีอยู่ตรงกลางนะฮะ ฮันเกิดบ้านเล็ก ฮันฮันฮันเกิดบ้านเล็กแล้วฮันไปไหน ฮัน
สวัสดีเพื่อนอุ้ยแมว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 
ระวังนะฮันฮันมันฮันมันโซนเครื่องสามเครื่อง ได้เลยนะ
แมวแมวแมวไม่น่าเห็นไม่น่าเห็นไปละไปละไปละ
มันไปหานักแต่งเพลงหรือเปล่ามันเดินผ่านเขากับสาวน้อยไป
กูก็สาวน้อยมาแม่นดิ
ใช่ใช่ใช่ นั่นไงมันไปไล่นักแต่งเพลงรีบปั่นดีกว่าก่อนที่มันจะมาโซนเครื่องเพราะเรามากองกันอยู่ตรงนี้นะคะฮะ
ไอ้เหี้ย คือ อ๋อเออว่ะ ไม่อะคือเราแบบเลือกที่เหมือนแบบเป็นบริการดแต่สุดท้ายแม่ง hunter ข้ามหัวเราไปเอาเหมือนนักแต่งเพลง
โคตรโคตรแบบ
โคตรแบบ what the fuck
อือหือเขาจู้กันอยู่ตรงกลางช็อตเด็ดกีฬามันๆอ่ะเรียบร้อยนักแต่งเพลงตาย
โอ้ย มีห้องวีไหม มีห้องวีไหมน่ะ
ยัง ยังไม่ไอมีมีแต่มีตรงกลางมีแต่ว่ายังไม่ตายเขาไป อาจจะโดนจับลงห้องวีเสียวๆ
เออ ตะกี้ว่าไม่ตะกี้ว่ายังไม่ตาย
ไอ้บ้าเอ้ยมันจับลงห้องวีจริง
ฮะ จะบ้า
รีบปั่นเถอะครับท่าน
ไม่รีบอยู่ครับ น้องไปช่วยเลยเดี๋ยวพี่ซับเครื่องเองหรือแม่ก็เครื่องไหนกี่เปอร์ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอยื้อก่อน ปั่นไปเลยครับ ขอยื้อก่อน
อุ้ย ขอไม่ได้บิงมาแต่เอาดวงตามา เชี่ยกูเสียวอยู่นะ ไปลงอีท่าไหนหน้าเทคโตไปอยู่ห้องวีดอันนั้น อู้เชี่ยตึงตึงตึง อู้ช่วยทำเฟดด้วย ตึงจัด
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรให้เพื่อนออกออกมาจากห้องวีให้ได้เพื่อนลงมาปะ
ไม่รู้
โอเค
เสียเสียปลอกแขนไปสองอันกันแผลได้
ให้เพื่อนลงมา
อย่างน้อยเพื่อนก็จู๊ไปให้ไกลที่สุดจากห้องวีละแต่มันก็ยังเดินมา
หยุดลบ
ไอ้นี่มันรักห้องวีจัด
รอห้องวี ห้องวีเหรอ
เออมันมันไม่เดินมันไม่ทันถ้ามันเดินเดี๋ยวเพื่อนหลุดโอเคโอเคเสืออยู่ เพื่อนจุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวปั่นเครื่องนี้เสร็จก่อน เอ้ยนายอีฟจะไปช่วยอีกรอบป่ะหรือว่ายังไง
มันมาเอาเขา
เขาอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ช่วยได้นะแต่แบบ
ไม่ไม่ไงคือคือไม่ใช่อะไรนะคือ โอ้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 
บล็อกบล็อกคือบล็อกคือ
บล็อกแล้วบล็อกแล้วบล็อกแล้วไปละ
ขี่คอได้ไหมครับเอาไม่ต้องขี่ก็ได้นะครับ
เครื่องนี้จะเสร็จแล้วขอปั่น
ปั่นเลยครับ ผมอยากยอมตายเพื่อเขามากเลยครับคนนี้เป็นคนที่ผมอยากยอมตาย
เสร็จเครื่องนี้ ได้ forever โอเคแล้วสองเครื่อง เบบีไปบล็อกเลยก็ได้ไปบล็อก
ไม่ทันแล้วครับเขาเขาเขาโดนตันครับ
โอ้จบ
หลุมอยู่นี่นะครับ หลุมอยู่สุสานนะครับ
ไปไหนนะ
สุสานสุสาน
ออก
มันมันไปสุสานมันเห็นเขามันเอาเขา
โอเคโอเค
เอาไม่ไม่มันไปเอาเพื่อนนี่หว่า โอ้โห
ไปปั่นเครื่องเชลลีเดอร์นะ
มันใช่มันไปมันไปเชียร์เอ๊ะทุยมันไปโซน มันไปโซนเชียร์เต็มเต็ม
โอ้ยไม่รู้ว่ากูควรไปเทไปหาไหมแต่ว่า มาละ
โอเคสวย เครื่องใกล้เสร็จแล้วนะ
มาแล้วโอ้ยโดนแมวแดกโดนแมวแดกโดนโดนโดน
เสร็จเตรียมแล้วเตรียมแล้ว
คือยังไงมันก็หยุดเลยหยุดเลย คือยังไงเมื่อกี้ก็โดนตีอ่ะ เปิดประตูตรงนี้ดีไหมวะ
เปิดเลยแล้วแต่แต่เพื่อนน่าจะไม่รอดเราน่าจะเสมอเหมือนเดิม ออกสามเป็นไงล่ะ
เอ้ยเพื่อนอาจจะออกหลุมก็ได้คิดในแง่ดี
ว้าว น่าสนใจมากครับ ถ้าเพื่อนมาเดินมาประตูนี้เราจะไปช่วยเพื่อนนะ แต่ว่าไทยเขาก็ใช้ไปแล้ว
เดี๋ยวไปดูหลังแมทให้เออไม่ใช่เออนะตัว เพื่อนอยู่แถวโบสถ์เล็กปะเออน่าอยู่โบสถ์เล็ก
ไม่ทันละ
เกือบตาย
อุ้ยติด
เออได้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 
โอเคเกมก็ไม่ได้แย่มากนะ
เฮ้ยก็ไม่ได้แย่
ก็ไม่ได้แย่แล้วก็ชนะเอ้ยไม่ใช่แล้วก็เสมอนะสองตา
ก็ดีนะ